มาแล้ว
ครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง
วันนี้ขอบคุณท่านสุสาน ครับคุณบอลปฐมพงศ์บูชาบุตรครับศิลปินผู้อาศัยแนวคิดลักษณะไหนที่นำมาโชว์ในวันนี้ครับขอให้ทุกท่านใช้เวลาประมาณสัก
อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่มาแสดงในวันนี้จริงๆเริ่มมาจากการที่เราเรียนที่พุทธศิลป์นะครับหลักสูตรระยะสั้นซึ่งเป็น ต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่คุยถึงเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์การทำงานศิลปะแต่ว่าหลายๆคนที่จะมองว่าการทำงานศิลปะใช่ไหมก็คือที่เป็นพุทธศิลป์จริงๆก็คือวาดลายไทย วาดพระพุทธรูปวาดอะไรแต่จริงๆคำว่าพุทธศิลป์เนี่ย มันมากกว่านั้น ใช่ไหมครับคำว่ามากกว่านั้นก็คือมันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของความเป็นถ้าไปดูในพุทธธรรมจริงๆก็คือเป็นเรื่องของสัจธรรม ดังนั้นแต่ละคนเนี่ยก็คือมองในภาพภาพของคำว่าธรรมะเหมือนกันแต่ว่าการสื่อของแต่ละคนเนี่ยจะออกมาในแนวทางที่แตกต่างกันเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตเยอะมากใช่ไหม มีมีทุกอย่างในชีวิตเยอะมากเจอนั่นเจอนี่เขาก็มาคุยหา เขาก็จะเห็นตั้งแต่ว่าศรัทธาของชาวบ้าน เขามาสร้างบ้านมาร่วมงานทุกคนนะครับ
เอ่อสำหรับผมยังไงผมขอพูดถึงเกี่ยวกับผลงานของผมเลยนะครับ ในผลงานของผมนี่จะเป็นการถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติ ก็คล้ายๆกับของเอ่อเอกนัทแต่ว่าเราจะมีความที่แตกต่างกันที่ผมจะเป็นคนที่ใช้เอ่อเกยองในการใช้งานครับ จะเป็นงานขาวดำคืองานของผมจะสื่อถึงพลังในการทำงานของผมจะมีความความลึกซึ้งในการที่จะเอาอารมณ์ของงานนั้นๆออกมาให้ให้เกิดความประทับใจที่เป็นหนึ่งของผมที่ในตอนนั้นณเวลานั้นที่ผมได้ทำงานตรงนั้นจริงๆครับ คือการทำงานเราก็เป็นการเอ่อเริ่มสเก็ตงานจากสถานที่จริงหลายชิ้นแล้วก็หลายๆเวลาครับ แล้วก็เอาจากชิ้นงานตรงนั้นก็เอามาทำชิ้นชิ้นงานใหญ่ ก็ทำไปทำไปเป็นเอ่อความประทับใจในตัวของเราเองครับที่ทำครับ
พระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ท่านประธาน แล้วก็อาจารย์สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ได้สร้างสรรค์งานศิลปะโดยใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบนี่แหละครับ ส่วนใหญ่งานของผมจะเป็นโทนสีฟ้าสีเขียว หรือว่ามุ่งเน้นให้ดูสบายตาสบายใจนะครับ ดูให้รู้สึกเหมือนผ่อนคลายกับงานของผมนะครับ แล้วก็งานของผมเนี่ยจะเป็นรูปแบบของลวดลายลายจิตรกรรมที่ผมสร้างมาเอง แล้วก็มาจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาในการฝึกเขียนลายต่างๆ มาตั้งแต่เด็กเนี่ยครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ พอมาเรียนนะครับ เราก็เอาบรรยากาศที่เราประทับใจเข้ามาใส่รวมด้วยกันนะครับ บรรยากาศเนี่ยมาจากแรงบันดาลใจจากธรรมชาติเลยครับ ธรรมชาติเนี่ยที่ผมประทับใจก็คือทุ่งหญ้าดอกไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นไม้อะไรส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งนั้น แล้วก็นำมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้เป็นให้เป็นลวดลายลวดลายให้เป็นลายจิตรกรรมไทยอะไรเงี้ยครับ ให้มารวมด้วยกัน แล้วก็ผนวกกับบรรยากาศสาย
ผมจริงๆแล้วผมเป็นคนกรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาศึกษาเล่าเรียนในภาคเหนือ แล้วจนชีวิตผกผันได้มาทำการทำงานอยู่ที่เชียงรายนะครับ ก็เลยจะติดเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคนเมืองนะครับ ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงาน ผลงานชุดนี้ก็จะเป็นชุดเบิกบานนะครับ แต่เป็นเป็นเป็นการเบิกบานจากเมืองหลวงนะครับ คอนเซปต์ก็คือเราอยู่ในเมืองที่มันเจริญรุ่งเรือง มีถนนหนทางหรือว่ามีการสื่อสารเทคโนโลยีที่มันเจริญ แต่เราก็สามารถเบิกบานได้ในความวุ่นวายอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ปกติผมจะทำประติมากรรมเป็นหลักนะครับ ทั้งงานไม้แล้วก็งานโลหะ แต่งานชุดเนี่ยครับจะเป็นชุดสเก็ตลากความคิดก่อนที่จะไปขึ้นงานประติมากรรมจริงนะครับ โดยใช้การ drawing เราก็จะเอาเรื่องของความเบิกบานจากดอกไม้ในธรรมชาติ ดอกไม้ที่ทุกคนมองข้ามไม่เห็น แต่ความเป็นศิลปินเราก็จะเห็นความงามของมัน เราก็มาจัดองค์ประกอบใส่แนวคิดของเราเอง ให้เกิดรูปทรงใหม่ๆ ถ้า สังเกตงานผมก็จะเป็นรูปทรง free form เพราะผมจะทำประติมากรรมเชิง free form นะครับ จะไม่ได้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเป็นหลักนะครับ ทำให้
เรามีความผูกพันกับทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งคุณสุวิทย์หรือศิลปินต่างๆนะครับมาตลอด แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดแสดงภาพเขียนของศิลปินทั้งสี่ท่านในวันนี้นะครับก็หวังว่าศิลปินทั้งสี่ท่านเนี่ยจะได้แสดงผลงานของท่านให้เป็นที่ประจักษ์กับทางผู้ที่ชื่นชอบในศิลปศิลปะในการวาดภาพก็ดีนะครับของท่านทั้งหลายแหละก็ขอให้ทุกท่านทั้งสี่ท่านประสบความสำเร็จในการที่จะ ดำเนินการเป็นศิลปินต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆวิถีทางที่ท่านพึงปรารถนาทุกประการขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณโชติศิริดารายนครับนายก
ขอขอมือถือนะมือถือ
หนึ่งสองสาม อ่าโอ้ ครับ รุ่นใหญ่ก็มานะครับ รุ่นอนุบาลก็มาเป็นศิลปินที่ผู้หัดเรียนรู้กับ สาขาวิชาพุทธศิลปกรรมที่วิทยาลัยสงฆ์เชียงใหม่ประกอบการภาพ นะครับในนามของศิลปินทั้งสี่ท่านนะครับก็ขอกราบพระคุณท่าน จี เอ็ม ด้วยนะครับ มหาวิทยาลัยเรียนศิลปินได้ present งานด้วยนะครับ
เวลาแบ่งเวลาตอนกลางคืนแล้วก็
ขอบคุณท่านเจมสายันนะครับและก็ขอบคุณคุณดีวัฒนานะครับ
ว่าจะทำเป็นโปรเจกต์ เป็นชุดสมมติเราจะเก็บไว้
ด้วยที่ เมตตาให้นิสิต
สี่สิบชิ้น
ก็ ของ เป็น
เรา
อันนี้ใช้เทคนิคอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานครับ
เป็นเกยองครับ
เกยองอธิบายนิดนึง
เกยองคือเอ่อเกยองเป็นแท่งถ่าน แต่ว่าเป็นเป็นแท่งถ่านที่ดำสนิทครับ มันจะเป็นแท่งประมาณนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็แล้วแต่เราจะใช้อย่างผมใช้แลมักใช้ในการใช้งาน
อืม ครับ
ก็เอามาฝนใส่แต่ก็เปลืองพอสมควรครับ
มีความตั้งใจไหมที่จะใช้ให้เป็นสีดำสำหรับภาพนี้
ผมตั้งใจคือมันเป็นงานที่สื่อถึงความเป็นตัวตนของผมนะครับ ผมก็ทำเอาเอาเกยองเข้ามาทำแล้วก็สื่อถึงความถึงพลังที่มันออกมาจากตัวผมคือการที่เราทำงานชิ้นใหญ่ๆแล้วการที่เราเอาแท่งเล็กๆนะครับมาฝนจนมันเต็มนะครับ คือมันเป็นพลังที่ออกมาจากตัวเราอยู่แล้วแต่พอเรามาทำทำแล้วเราเรามาดูระยะดูความที่ harmony คือความที่ลงตัวของมัน มันก็จะ ทำให้มีอารมณ์ของงานของสิ่งนั้นได้ดี
ภาพนี้ดูใหญ่มากขนาดของภาพเท่าไหร่เท่าไหร่
ขนาดสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบเอ้ยสองสองเมตรคูณสองเมตรหกสิบ
บน เท่าไหร่นะฮะ
สองเมตรคูณสองเมตรหกสิบ
ครับบนผ้าใบเหรอครับ
บนผ้าใบแคนวัส
เรารู้ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียว เมื่อเมื่อเราได้ศึกษาเราก็เกิดใจ
ก็ จริงๆในมีเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับการได้ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับก็ทุกอย่างก็ผสมรวมกันการเดินทางของเราเหมือนกันนะครับ
เทคนิคการสร้างงานศิลปะแบบนี้คือเทคนิคอะไรครับมีความเป็นพิเศษไหม
เพราะว่า เทคนิคนี้จริงๆก็คือ มันเป็นสื่อเหมือนเหมือนสื่อผสมมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆเทคนิคในการทำบล็อกมันเหมือน woodcut แต่เราผมไม่อยากที่ว่า จะทำถ้าเราจะไปทำ woodcut หนึ่งก็จะมีก๊อปปี้สองก็คือ texture ในการแกะเนี่ยเนี่ยก็เลยจะไม่เห็นเลย อารมณ์มันจะสื่อไม่ได้เหมือนการเอาตัวบล็อกจริงๆมาทำงานครับ
เราใช้วิธีแกะแกะจากสีเลยเหรอครับแกะจากสีเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช้มือครับใช้มือครับ ครับใช่ครับ แกะแล้วเราก็ใช้ทำสีอะคริลิกแต่ว่าใช้สีที่เป็นสีมือเหมือนพิมพ์จริงๆที่ไม่ทับ ครับ ครับผมก็คือถ้าบางครั้งชิ้นหนึ่งก็อาจจะเยอะหน่อยได้ครับเพราะเราเรามีการแกะมีเรารวมถึงการสเก็ตเรารวมถึงการแกะแล้วก็ทำสีอะไรทุกอย่างครับ แล้วซึ่งนี้ผมก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆก็คือเพราะว่ามันเหมือนการเดินทางของเราครับพอเราเจอเรื่องหนึ่งเราก็จะไปเจอ เหมือน อะไรใหม่ๆเรื่อยๆครับ วัดอุโมงค์ครับ วัดอุโมงค์นี่ก็ สมัย เป็นสมัยล้านนาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
สองสาม